สวัสดีครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสขึ้นมาที่บ้านกกอกนะครับกกอกมีอะไรนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดูความเปลี่ยนแปลงของบ้านของ บ้านลุงพลนะครับ
เป็นบางช่วงนะครับบางช่วงมีลมเข้ามาก็จะเย็นนะครับ
บรรยากาศจะดูแปลกตาไปอีกอย่างนะครับ แต่ออกไปในทางนี้สวยนะครับ
ตอนแรกแกเดินไม่ได้แบบนี้เนาะพอเดินลงจากรถโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ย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 เลย
หลังจากที่นวดไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าแก
ก็ น่าจะเปิดช่องเป็นทางเดินนะ เดินข้ามแล้วมัน
เอ้าไหนไอ้ต้นไอ้ไม้ห้าพระองค์ผมอยู่ไหน เอาไปปลูกยัง
ไม่ทราบไม่ทราบ ต้องดูของใครของท่านเพราะว่าผสมผสานกันหมดแล้ว
เหรอ
แล้วตอนขนย้ายผมก็ไม่ได้ขนลงไม่ได้มาขนไว้นี่ด้วย
นี่นะครับ
มาลงมาจากวัด
บรรยากาศก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดูแล้วสวยงามขึ้นนะครับ
เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี
ครับสวยงามขึ้นสวยงามขึ้น รู้สึกแปลกตานะครับ แปลกตาอยู่เหมือนกัน ดูสวยงามนะครับสวยงามมากเลย ครับ โห อลังการงานสร้างกว่าเดิมนะครับนี่นะครับ เป็นอย่างคือบ่พากันไอ้จ้งไว้ให้ยกน้ำเนี่ย คือบ่ถาไว้ให้ยกน้ำเนี่ย
โอ้ย ถามหาคอยกระทาอยู่ของเพื่อนเบิด
ว่า โอ้ย
แม่ก็มาเบิด
มันนะครับ ลุงละเสียใจอยู่ว่าได้ยกน้ำเพิ่น
ขาดแต่ผู้บ่อยู่แล้วบ่ได้ยก
โอ้ย คนมายกได้บุญหลายก็เก่า นะครับ
ได้ บ่ บ้านอยู่ไหมเจ้าบัดนี้
แต่
ปูพื้นเรียบร้อย
นั่นว่า โอเคโอเค
ทางนั้นน่ะปูซะก่อน
พูดนะโอ้สิปูแบบนี้เหมือนเล่นปะ นี่นะครับลุงพลบอกว่า จะเทพื้นหมดเลยครับ จนถึงนู่นเลยนะครับ ก็ดีครับมันจะได้ไม่มีฝุ่น โอเคนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ